กามเปรียบด้วยของยืม คฤหบดี เปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่ง ขอยืมทรัพย์จากผู้อื่นได้แล้ว เอาลงใส่เกวียนน้อย มีตุ้มหูแก้วมณีอันล้ำค่าเป็นต้น บุรุษผู้นั้นวางของยืมเหล่านั้นไว้ข้างหน้าตัวบ้าง รอบๆตัวบ้าง ขับผ่านไปตามหมู่ชาวร้าน หมู่ชนเห็นบุรุษผู้นั้นแล้ว ก็จะพึงกล่าวกันแซ่ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย บุรุษผู้นี้ร่ำรวยจริงหนอ ดูสิ พวกคนรวย เขาใช้สอยโภคะกันอย่างนี้เอง ดังนี้ ครั้นเจ้าของทรัพย์ พบบุรุษซึ่งทำอยู่ดังนั้นในที่ใดๆ เขาก็จะทวงเอาทรัพย์ของเขาคืนไปเสียณที่นั้นๆนั่นเอง คฤหบดี ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร คือควรจะทำอย่างอื่นแก่บุรุษนั้นไหมหนอ หาไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า ธรรมดาเจ้าของทรัพย์ก็ต้องทวงเอาทรัพย์ของเขาคืนไป ดังนี้ คฤหบดี ด้วยเหตุนี้แหละ สาวกของพระอริยเจ้า ย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้ว่า กามทั้งหลาย อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วว่า มีอุปมาด้วยของยืม เป็นสิ่งที่ให้เกิดทุกข์มาก ทำให้คับแค้นใจมาก และมีโทษอย่างยิ่งดังนี้ ครั้นเห็นกามนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้ว ก็เว้นเสียโดยเด็ดขาด ซึ่งความเพ่งมีประการต่างๆ อันอาศัยอารมณ์ต่างๆ กามคุณห้า แล้วเจริญซึ่งความเพ่งอันเดียว อันอาศัยอารมณ์อันเดียว เช่นอุเบกขาที่เป็นองค์ของจตุตถฌาน อันเป็นที่ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือของอุปาทาน อันมีอยู่ในเหยื่อโลกโดยประการทั้งปวงแล